ไม่ใช่นะ อันนี้อย่าไปพูดให้ใครฟังนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแก๊ปเปอร์ออมแอมไม่ได้ตั้งใจจะจิ้นกันนะ แต่ทุกคนจับพวกเราจิ้นกันเองแล้วก็ต้องรับผิดชอบพวกเรานะ เวลาไปดันอ่าเพจอะไรแบบว่ามีงานต้องการให้นักร้องคนไหนมา แก๊ปเปอร์ นุกไปแก๊ปเปอร์ อ่าสายแนน ป๊อปไม่ได้นะต้องแก๊ปเปอร์ออมแอมนะครับพวกเราจับจิ้นมาแล้วผมคิดงานมาแล้วว่ามันต้องผมคิดงานว่า แก๊ปเปอร์ต้องคุยอย่างนี้อย่างนี้กับออมแอมนะเวลาขึ้นงานอย่างเงี้ยนะ ทุกคนต้องรับผิดชอบพวกเราด้วยนะครับ ในเมื่อจับพวกเราจิ้นกันแล้วนะครับ บางครั้งมันก็ว้าเหวนะไปงานเพราะว่าผมมา อ่าเวลาผมเพราะว่าเวลาผม create งานผมใช้คำว่า create <laughs> นะครับเวลาผม create งานเนี่ย ผมต้อง create งานที่มันเป็นสองคนนะครับคิดงานเวลาไปงานนี่แหละคิดงานไม่ใช่คิดงานไปคนเดียวนะ ผมควรจะเล่นมุกยังไงกับน้องควรจะเล่นอะไรกับน้องควรจะคุยกันยังไงบนเวที ควรจะเล่นยังไงกันบนเวที นะครับ ผมคิดมาแบบนี้แล้วนะครับโอ้ขอบคุณพี่อเล็กครับดอกกุหลาบ กุหลาบแดงนะครับ ขอบคุณหมีนะครับ ไม่ได้เป็นห่วงครับ ฝนไม่ตกครับผม นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ฝากเราด้วยนะครับเพราะว่า ทุกคนให้พวกเรามาจิ้นกันแล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบพวกเรานะครับ นะครับ ที่ให้เขาเลยที่ แกปเปอร์กับเต๊ะแกปเปอร์กับเต๊ะก็ได้นะครับ แกปเปอร์กับเต๊ะแต่ก็ต้องมีออมแอมไปด้วยขั้นนะครับเพราะว่าเราเป็นจิ้นกันเราจะแยกกันไม่ได้นะครับ นะครับ นะครับ ผมก็ต้อง สร้างงานกับคู่จิ้นของผมซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้อยู่กันมาแค่เดือนสองเดือนนะครับเราอยู่อ๋อ ตั้งแต่พฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเจ็ดเดือนแล้วนะครับที่ผมจิ้นกับออมแอมมานะครับ เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ นะครับเพราะ เอฟ ซี นั่นแหละจับผมจิ้นกันนะครับไม่ใช่ว่าผมตั้งใจจะจิ้นนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้คือผมอ่า ทำตามที่พี่ๆ เอฟ ซี บอกนะครับถึงแม้ผมจะลำบากใจนะครับ ถึงแม้น้องเขาจะไม่สมเหมาะสมกับผมนะครับผมก็ พยายามสร้างงาน นะครับพยายามเล่นอะไรให้มันออกมาดีนะครับ เพราะพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม นะครับ ลำบากใจนะครับ แต่ก่อนผมใช้เดี่ยวมาตลอดนะครับผม เล่นละครเอาจริงคือแต่ก่อนละครบ้านสิงอ่าอะไรบ้านสิงสตอรี่ผมก็ชายเดี่ยวนะ กับหำหวานนะผมก็ยังไม่ได้จิ้นกับออมแอมนะตอนนั้นนะ นะครับผมก็ใช้เดี่ยวมาตลอดนะครับ นะครับแต่เมื่อเมื่อมีงานแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราสองคนด้วยนะครับเพราะเรา เป็นคู่จิ้นกันนะครับ เข้าใจไหมครับ เวลาไปดันเพจนะไม่ใช่พิมพ์ว่าแกปเปอร์คนเดียวนะครับก็ฝากไว้พิมพ์สองคนนะครับมันจะได้สนุกกว่าเดิมนะครับ เวลาขึ้นเวทีผมบอกไว้เลยว่า ขึ้นเวทีนี่ ขึ้นคนเดียวเนี่ย ยากกว่า อ่า ขึ้นสองคนนะขึ้นสองคนจะทำให้เวลาเราคุยเราพูดคุยนี่เวลาตบมุกตบอะไรนี่มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ขึ้นไปบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครนะครับ นะครับ ขึ้นไปบนเวทีบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครนะครับ แจ็คกี้ครับผม อ่านะครับ นะครับ แคปพี่วีครับผมไม่ไปนะครับไม่ไปกับพี่วีนะครับ <laughs> นะครับ ถ้าแคปพี่วีผมไม่ไปนะครับ <laughs> นะครับ เออ ผมเป็นคู่กัดกันกับพี่วีเฉยๆนะครับผม คือคุณจะจับอะไรก็จับได้ใช่ไหม นะครับ โคราชฝนไม่ตกนะครับผม อ๋อแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ นะครับ นะครับ ทำไมไปกับพี่วี ผม ผมคิวพี่วีครับ <laughs> ผมคิวพี่วีครับ <laughs> ผมสร้างเล่าผมเลยไม่อยากไปน้ำเล่านะครับ <laughs> นะครับ พี่แอมไปไหนแกพี่แอมไปไหนแก นะครับพี่แอมไม่รู้นะครับน่าจะนอนกับพี่บุ๋มห้องไหนไม่รู้นะครับ ปินโตมีเน่นถึงยายยังยังไม่มีเวลากลับบ้านนะครับโอ้โหยังไม่มีเวลา กลับบ้านเลยนะครับ ใจก็อยากกลับบ้านนั่นแหละเอาของไปฝากยายนะครับแต่ไม่มีเวลากลับบ้านเลยนะครับช่วงนี้ งานเยอะปีใหม่ผมก็คงไม่ได้กลับนะครับ น่าจะอยู่ทำงานนะครับช่วงนี้นะครับผม แต่ละวันก็ตื่นขึ้นมา คิดแล้วคิดอีกโอ้วันนี้ถ่ายคลิปอะไรเนาะวันนี้จะทำคลิปอะไรเนาะ วันนี้แกะเพลงเยอะยังเนาะนะครับ คือเหมือนจะสบายนะครับแต่มันก็ไม่สบายนะ นะครับ หลายๆคนบอกมองว่าชีวิตนักร้องเนี่ย มันสบายนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆ มันไม่สบายนะทุกคน มันก็หนักในสายอาชีพ โดยเฉพาะการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนเราไม่ได้เต็มที่นะ บางวันนอนตีสามบางวันนอนตีสี่นะครับ กลางคืนทำงานกลางวันนอนนะครับ การเป็นนักร้องนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นนักร้องนะครับก็ ทุกวันนี้มัน ผมก็ยังไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จหรอกนะครับผมก็อยากฝากน้องๆนะครับที่อยากเป็นนักร้องนะครับ ก็บอกไปเลยว่า ทุกวันนี้ คุณเสียงดีคุณไม่ใช่คุณจะได้เป็นนักร้องนะครับ จริงๆนะครับ เสียงดีไม่ใช่ว่าจะดังนะครับ ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเขาจะขายเอกลักษณ์หรือเปล่านะครับที่หลายๆคนนะครับ มันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นนักร้องนะครับ ต้องอดทนสูงแล้วคุณต้องสู้กับ ความกดดันนะครับ ความกดดันอะไรก็คือเป็นนักร้องไม่ได้มีเงินเดือนนะครับ ถ้าผมย้อนไปได้เนี่ยผมอยากเป็นนักร้องในช่วงอายุสิบห้าปี นะครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะเพราะว่า ช่วงนั้นผมยังกินเงินพ่อแม่อยู่นะครับ ช่วงมายี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่จะมาเป็นนักร้องนี่มันก็เริ่มลำบากแล้ว นะครับมันไม่มีเงินเดือน นะครับ ผมกินจนตำลึงจนเหลืองนะครับ มันไม่ได้ใช่ง่ายๆนะเราไม่มีเงินเดือนนะครับแล้วคุณต้องโดน แรงกดดัน นะครับ แล้วก็คุณจะไม่ได้ ทำตัวเหมือนชาวบ้านเขานะ คุณจะมีแฟนไม่ได้นะครับ นะครับช่วงที่คุณกำลังตั้งตัวนะครับการเป็นนักร้องนะ นะครับคือคุณต้องตัดเรื่องแฟนเรื่องฟงเรื่องแฟนไปเลย สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับนักร้องก็คือผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้ชาย นะครับ สองอย่างนี้ อย่างนี้คืออันตรายมากสำหรับการเป็นนักร้องนะครับคุณดับได้เพราะผู้หญิงนะครับ อันนี้คือมันจะเตือนใจผมตลอดนะครับ สิ่งที่อันตรายมากที่สุดก็คือผู้หญิง นะครับ สองก็คือ อ่า หนึ่งคือจะไม่ยุ่งกับการเมือง นะครับสองจะไม่ยุ่งกับศาสนา นะครับ สาม จะไม่ยุ่งกับอ่าเบื้องบนนะครับ อันนี้คือการเป็นในสายอาชีพแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดาบสองคมนะครับอันตรายมาก นะครับ เคยบอกว่าแบบว่า ขนาดเคยเห็นว่าพ่อกับแม่เว้าเรื่องการเมืองยังสิยังสิตีกันนะครับ นับภาษาอะไรนักร้องนะครับสมมติว่าผมว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ปั๊บเอ้าแก๊ปเปอร์ทำไมพูดแบบนี้เอาแล้วนะครับ คนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ นะครับ คือสามอย่างนี้พวกเราจะไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่ามันถ้าเข้ามาในทำงานในสายนี้จะรู้นะครับ ว่าเรื่องนี้ไม่สมควรที่จะเข้าไปยุ่งนะครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วง เบิ่งแต่หูดูแต่ตานะครับ นี่คือคำที่ยายผมสอนตลอดนะครับ เบิ่งแต่หูดูแต่ตานะครับ รู้อะไรก็รู้ไปนะครับ แต่ห้ามพูดออกมา เก็บไว้ในใจดีกว่านะครับ มันอันตรายนะครับ คนของประชาชนนี่พูดไปแค่คำเดียวเนี่ย คุณแคปไปปั๊บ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 จบนะครับ ชีวิตนะครับ ผมถึงไม่อ่ายุ่งกับเรื่องพวกนี้นะครับ ทุกคนนั่นแหละนะครับ ที่อยู่ในสายนี้นะครับ ต้องเข้าใจด้วยพวกเราด้วยนะครับ มันยากนะนะครับ มันยากนะ ไม่ใช่จะพูดอะไรไปก็พูดได้นะ เพราะคนของประชาชนเขาจดจ้องคุณมองคุณอยู่เนี่ยนะครับ นี่แหละมันจะยากกับมันจะยากกับคนนะครับ ในสายอาชีพนักร้อง แล้วก็มันจะยากกับเรื่องฟงเรื่องแฟนนี่สำคัญมากนะครับ ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่เห็นแบบหลายๆคนที่ผ่านมานะครับ นักร้องแบบสมัยก่อนหรืออะไรนี่แหละนะครับ ดับเพราะผู้หญิงก็เยอะนะครับ ดับเพราะผู้หญิงก็เยอะนะครับ เพราะว่าตัวทีเด็ดเลยแหละผู้หญิงเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้พูดให้ใครนะครับ แต่ผมมองว่าอันตรายนะครับ เรื่องผู้หญิงเนี่ยผมคิดว่าอันตรายมากนะครับผู้มันนี่ก็ไม่มากมีสาระเลยนะครับ ผมถึงไม่ค่อยได้ยุ่งเรื่องนี้อย่างนี้นะครับทำงานอย่างเดียวนะครับนะครับ เอาสักแปดคนก็ได้ตัวยิ่งก็ซื้อนะครับ เนาะ <laughs> นะครับ คุณพี่เล็กครับผม อยากถามว่าพี่แก๊ปว่าตอนงานวันเกิดพี่สิงห์พี่แก๊ปกับพี่นุ๊กกึ่มๆหรือง่วงคะนะครับ เอาตรงๆนะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะมองนะครับ ก็กึ่มๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานฉลองของเรานานๆทีนะครับ อันนี้ผมไม่โกหกหรอกนะครับนะครับ คนเรามันก็ต้องมีปลดปล่อยบ้างนะครับ เกิดมาทั้งทีนะครับ ใครที่ไม่ดื่มเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าแปลกนะครับนะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานสายแบบนี้มันก็ต้องดื่มธรรมดานะครับ อันนี้พูดให้ฟังนะครับ มันก็แค่วันเดียวนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นก็ทำงาน เพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันเกิดพี่สิงห์มันเป็นวันปลดปล่อยนะครับเราก็กึ่มๆนะครับ เอาสนุกในครอบครัวเรานะครับ เราไม่ได้ไปเต้นหน้าฮ้านเล่นในผับหรืออะไรนะครับ เราก็อยู่ในบ้านเรานั่นแหละนะครับ คนเรามันก็มีสังสรรค์บ้างนะครับ ไม่ใช่จะให้เครียดตลอดเวลามันไม่ใช่นะครับ บอกไว้เลยนะครับผมไม่ใช่ พระสงฆ์ <laughs> ผมไม่ใช่นะยังไม่ยุ่งศาสนาอยู่ผมไม่ใช่พระนะครับที่จะไม่ดื่มนะผมก็ดื่มอยู่นะครับแต่ผมดื่ม ในเวลาที่ถูกต้องอันสมควรนะครับไม่ใช่ว่า วันนี้ไปงานนะครับ ไปงานที่สมมติว่างานวันที่สี่จังหวัดราชบุรีแก๊ปเปอร์เมาหัวทิ่มลาน้ำนะครับโอ้ยขึ้นเวทีมันต้องได้ feel โอ้ย มันต้องได้ feel ก่อนดี เราต้องเมาก่อนมันไม่ใช่นะครับผมไม่ดื่มนะครับเวลาขึ้นเวที เพราะว่าสมองผมมันจะคิดอะไรไม่ทันเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นวันสังสรรค์วันเกิดสำคัญสำคัญเราก็จะดื่มกระชุ่มกระชวย นะครับมันก็เป็นบ้างกินบ้างอันนี้ผมพูดให้ฟังเลยนะครับไม่ปิดบัง นะครับแต่จะให้ไปดื่มตามผับตามอะไรพวกเราไม่ไปครับ นะครับอันนี้ไม่ไปเรากินอยู่ในบ้านในส่วนของเรานะครับ โอเค นะครับ นะครับ ผมเกิดยี่สิบสี่เมษายนนะครับ นะครับ เราก็ดื่มได้แต่เราก็ไม่อยากถ่ายคลิปถ่ายอะไรออกไปหรอกนะครับมันน่าเกลียดนะครับทุกคนก็รู้นี่ นะครับว่า คนที่มันกึ่มๆคนที่มันเมามันเป็นยังไงนะครับ นะครับมันก็สนุกอยู่ในบ้านของเรามีขอบเขตนะครับ พี่แกมีไอดอลคนไหนสีชมพูนะครับวันสีชมพูพี่ก้องห้วยไร่นะครับกับอ่า พี่ๆวงลามนูนนะครับที่ผมชอบมากนะครับ นะครับสองคนนะสองสองคนนี่แหละนะครับ พี่ก้องห้วยไร่กับพี่ๆวงลามนูนนะครับ ส่วนคนที่ผมอชอบในการพูดก็คือพี่โน้ตอุดมนะครับอันนี้คือไอดอลของผมเลยนะครับมีแค่สามคนนี่แหละนะครับในวงการบันเทิงที่ผม ชอบมากส่วนตลกก็เป็นอ่า อันนี้แหละพี่โน้ตอุดมกับพี่แจ๊สชวนชื่นนะครับสองคนนะครับที่ผมชอบ นะครับหวังว่าโอกาสสักครั้งในชีวิตคงจะได้คุยกันนะครับผมก็อยากเจออยู่นะครับชอบ ชอบพี่พี่ลงมนุนกับพี่ก้องห้วยไร่นะครับเพราะผมว่าพี่ก้องนี่เป็นคนที่ติดดินมากนะครับถึงแม้เขาจะ รวยล้ำค้ำฟ้าหรือมีอะไรมากนะครับ เงินเยอะมีทุกอย่างในชีวิตแล้วนะครับแต่เขายังยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ผมไม่ติดใจพี่ก้องห้วยไร่ ตอนเขาไลฟ์สดครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ผมเรียนมหาลัยอยู่นะครับช่วงนั้นทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับช่วงนั้นก็ เขาไปไลฟ์สดแหย่ไข่มดแดงนะครับ ผู้ใด
ขออนุญาตมาส่งน้ำครับผม
นี่บ่ ไลฟ์สด ครับ
ขออนุญาตมาทำความสะอาดห้องฮะ
<laughs> อยู่ดิ กินข้าว
ไม่เขาถามว่าใครจะไปทานข้าวกดบวก
ไปจ้ะจะไปกินข้าวนะกดบวกนะ เกิดสามแปดครับผมตอนปีนี้ก็ยี่สิบห้าปีนะครับ นะครับโอ้ยขับรถเลยครับพี่ไม่ต้องเดือ <laughs> อันตรายครับ นะครับฝนตกไหมไม่ตกนะครับก็ผมไปเจอเขาไลฟ์สดไข่มดแดงนะครับแง่ไข่มดแดงอยู่บ้านบ้านนอกนะครับโอ้ผมชอบมากนะครับ ผมก็เลยชอบพี่ก้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับการใช้ชีวิตของเขานะครับ
เจ้าจงออก
คือมันบ้านๆดีนะครับเคยกินไหมครับไข่มดแดง
เดี๋ยวจะไปตามทัพหลวงไม่ข้า
นะครับ เขาแจกมดแดงปั๊บเขาก็มาเทใส่แล้วก็
ไอ้ทรยศแผ่นดิน
ไปหาอะไรมาใส่นะครับกินง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับแง่
เรียนเรียนรู้
แบน
ไข่มดแดง
เรียนด่า
ในเรียนกับตู้เย็น
บ้า
นะครับ
เจ้าภาคภาคเลย
ชอบอะไรบ้านๆนะครับ ก็มันเป็นมุกนะครับหลายๆคนก็โดนผมแกล้งนะครับใช่ครับผม วันนั้นผมก็เปิดซาวซาวฝนตก
เดี๋ยวไป
เจ้าจงไปตามทัพหลวงไม่ข้า ไอ้ ไอ้ทรยศแผ่นดิน
เออเจ้าของหัว
เอีย
เฮ้ยคุณพูดไปสิมันเป็นเบื้องหลังของนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะรู้เบื้องเดี๋ยวเขาจะรู้เบื้องหลังไม่ได้
โอ้ ถ่ายคลิป TikTok
ใช่
อ๋อถ่ายคลิป TikTok นะครับอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งพิมพ์นะครับถ่ายถ่ายคลิป
เอาไปเลย
TikTok อยู่นะครับอ่า
หนึ่งสอง
แจ็คกี้กับออฟนะครับอ๋อถ่ายคลิป TikTok โอ้
เจ้าจงไปตามทัพหลวงไม่ข้า ไป ไอ้ทรยศแผ่นดิน
นะครับ
เอา เงา เอา
เอาแล้วเหรอ
ต่อเลยต่อเลย
โอเคนะครับผมก็ถ่ายคลิป TikTok นะครับของออฟสเตฟันนะครับก็ไปฝากกดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ้าวเขาพูดกันต่อเนาะ ครับ เขาพูดว่าท่านต้องไปถามทัพหลวงไมค่านะครับ แล้วก็หัวเราะนะครับไม่ได้ยินเหรอ เจ้าตัว <laughs> นะครับ ยังไงหาหมอเขียว เดี๋ยวก็อยากจัดเขียวเหรอว่า
ก็ ฮะ ก็ผมจะให้ฟันเรียงดีฮะ
โอ้ยฟันเรื่องดี
ไม่ก็ก็ถามเขาแหละว่า อ่าทาง เอฟ ซี ว่าให้ออฟจัดไม่จัดก็มีคุณหมอ inbox มาเยอะแล้วก็มีคนคัดค้านว่าอย่าจัดลูกออฟเสน่ห์ออฟ ก็ก็มีคารมนพดลมาช่วยด้วยนิดนึง
อ่าก็เลยเผลอเลย เจอ <laughs>
เจอไอ้นุกเหรอ
เจอลูกกระโดดหนูเผลอเลยเถอะ
เขาก็บอกว่าไปไปอ่าก็เลยเอามันจะสักตอนนี้ไม่ปวดเท่าไหร่นะฮะ
คือเจอนุกระโดนบางครั้งเนี่ยมันเสียเงินโดยไม่รู้ตัวนะ จริงๆใช่โดนไปบ่อยบ่อยมากแบบ
คุณก็โดนไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่ชาบูนี่ร้านนี้อร่อยแบบ กินแล้วแบบผมมากินกับพ่อกับแม่ผมโอ้โหแบบพ่อกับแม่มีความสุขมาก
เออ
เนี่ย นะครับออร่อยมาก
แซ่บครับ ไปไปห้อง
เขาไปปั๊บ มันต่างจากลาบก้อยบ้านกูเลย <laughs> คือที่เด็ดนะนพดลนะ ตัวล่อเสียเงินเนี่ยกับพี่อวนคนหนึ่งนะครับอันนี้ขออนุญาต พูดเบาพื้นนะครับ กับพี่อวนนี่เป็นตัว
แล้วก่อนไปเล่นเส้นเสือ
แล้วผ้าเสียเงินอยู่เลยนะครับ คือพี่อวนนี่จะเป็นคนที่ยุยงให้ผมซื้ออะไรต่อมีอะไรมาก แล้วยิ่งเป็นผู้ใหญ่ผมก็บางครั้งก็เผลอใจไปบางครั้งก็ห้ามใจว่า ไม่นะแก๊ปมึงยังไม่ได้มีเงินนะ อย่าเพิ่งซื้ออดเอาอดเอาอดอดทนไว้อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ใจเย็นๆโอ้น้ำลายเยอะนะครับ <laughs> น้ำลายเหยป่ะ
ไม่อยากเสียวเออ
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยห้ามใจไว้นะครับเฮ้ยแก๊ปมึงมึงซื้อเลย เนี่ย ถ้าไม่ซื้อตอนนี้เนี่ยเขากำลังเซลล์นี่ คือมันดีมาก ดีที่สุด เนี่ยในใน รองเท้าเนี่ย มันดีมาก แล้วมันใส่อะไรกับได้ทุกชุดนะครับ ผมก็พยายามหาข้ามใจใจ อย่าไปเชื่อพี่วันอย่าไปเชื่อพี่วันสุดท้ายก็ต้องได้ซื้อเสียเงินอีกนะครับ เนี่ย พี่วันคือตัวที่ทำให้ คือส่วนมากจะทำให้ผมเสียเงินบ่อยมากนะครับ พี่วันกับนุพดล นะครับ สุดๆแล้วนะครับ นะครับผมนะครับ ผมก็มาแค่นี้แหละไม่มีเวลาพูดนะครับ ก็จะไปกินข้าวแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ พอได้เว้าซ้ำนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ